สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน เอ้ ชุติมาร้องไห้โฮ เผยสาเหตุแท้จริง เลิกฟร้องศุภกิจที่ไม่เคยมีใครรู้ เอ้ ชุติมาร้องไห้โฮ เผยสาเหตุแท้จริง เลิกฟร้องศุภกิจที่ไม่เคยมีใครรู้ ถึงกับกั้นน้ำตาไม่ไหว ร่ำไห้กลางรายการ จากกรณีฟร้อง ศุภกิจ อายุ ยี่สิบห้า ปี นักแสดง อดีตดาราวัยรุ่น ได้เดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือ ต่อเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกลากับเอ้ ชุติมา ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และบ้าน มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวไม่ยอมนำรถไปคืน และนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้ว จนทำให้ชื่อตนเองถูกแบล็คลิสต์ ต่อมาเอ้ ชุติมาและฟร้อง ศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่ม พร้อมคุณแม่ได้มาออกรายการโหนกระแส หลังแฟนเด็กออกมาแฉเอ้ ชุติมา ใช้ชื่อซื้อบ้านรถไม่ยอมจ่าย จนโดนยึดติดแบล็คลิสต์และสวนกันเดือดกลางรายการ กลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุไปทั้งโซเชียล ล่าสุด เอ้ ชุติมาได้ออกมาเปิดใจหมดเปลือกในรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมคอนเฟิร์มตาสว่าง ปล่อยบ้านรถโดนยึด หลังเลิกแฟนเด็ก ฟร้อง ศุภกิจ ลั่นไม่เคยชวนใครเล่นการพนัน พร้อมเปิดเผยบทเรียนชีวิต เปย์ขั้นสุด โอนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้อดีตแฟนเด็กเก็บทุกบาท จนสุดท้ายเจอดีกับตัว นอกจากนี้เอ้ ชุติมายังเล่าทั้งน้ำตาอีกว่า จุดที่ตัดสินใจบอกเลิกฟร้อง และเดินออกจากบ้านที่ตัวเองดาวให้ และผ่อนมาโดยตลอดคือ มีวันหนึ่งตนต้องนั่งรอฟร้องกลับบ้าน นั่งรออยู่ตรงฟุตบาทหน้าบ้าน จนสว่างคาตา แดดส่องแล้วก็ยังไม่กลับมา เอ๊จึงคุยกับตัวเองว่าเราทำไปเพื่ออะไร ชุติมาทำอะไรอยู่ พอแล้วจึงตัดสินใจออกมาทันที เราไม่ไหวจริงๆ เราสุดๆแล้วจริงๆขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ